EU ဖော်ပါဗီဒီယိုလေပေါရိုက်ပေးချို့မတိရထိုင်ချောက်ချကလိုင်းချေနောင်ရေဘလောက်တိတ်တိတ်ချာချဝင်ပူစီလော plus ကမြတ်တဲ့ကုကာဒီပေါ်ချွန်လာဆိုင်အောင်ကလောင်ပါမယ်လပ်ပတိ PKPK Channel ပါထောက်ပလော့ချေပျော့ချကလိုင်းချေထောက်ချကရိုးစီလော your blanc မထောက်ဘလောက်ပြတိုင်းစကလိုင်းရေဘလောက်ယူ စလားဆိုရိုက်ထွန်းဖောင်း cloudther ဟန်ခုပကောပီပကောလွေတဲ့ကွန်ယက်ဒီ solar wider ဘုနုံမူဖျာတောင်းနေကမထောက် flow phi ထိုင် plus ကမ္လောအကောင်တဲ့မယ်ဝစီလောအခုကျွန်တော်အီတိယဘာသာ flow cluster လောင်းထိတ်လောင်းခြားကြိုက်ဘူးနောင်းလောင်းယူပဆွန်ဖြိုင်ခံဖြပြခဲ့ပါလာကုကဒီဆိုင်ပီတာနေကိုတော့ထဲလာဟုတ်လားဆိုင်မနဲ့ ลมกษสะใช่ใช่อายุน้องูนิ่หลองท้องบะดักคนไทยดีมองแนยาได้มาแน่แน่เออดักคนไนได้ต้องมาการมนดูมาสิอง้นใช่มใช่เรางิมาแน่แล้วปฏิปิเกปิกิฉันเนี่ยบ้านโปรเจกต์โปรเจกไหนเจอจะต่อจะเลยอยู่ระเบียงอมาแน่หรอเออไม่ลองใช่ ใช่อายุนอูใบชาดีโปรเจคลายลองไปลองเบรนลองเย็บโปรนอูมมองจะบ้าตาเลิ่มมองในโอโหมาแนวฮะอ่านกัรเนอเหมือนสลากใช่อเอาเหมือนนอูอันไหนเลอแกาบยาไปย้อนจากไหนโปรนอูาทำกูบ้าตาเลอะโปรคนนอทำบากูไปดีเลมันแน่กับยาห้กูเลอะโปรคนจะรู้อันไหนบลาใา่ เอาเมยน้องดูกาบยาอยู affe, anyway, ่เฮกูเล็บเคนเราทำบากูดีอันไหนบลาอะาน่ะมาแน่แน่ไม่รอ้ใะใช่อันไหนนี่จะใส่เต้าไปย้อนจากลเป่าอยู่ทำมากูบาดาเล็บเลเข้าใจบุคคลบากูบิดเรยมมาน่จะใส่เต้าเนาะเฮกูเล็บเเข้าใจหรือบากูเด็กจะใช้เราจะใช้เาไม่น่าตื่เราหมดใช่ใช่เอาเมยน้องด ต่ไซตเตาอยู่เฮกูเล็บเลกานนอหมบาบาูดีแต่ใช้เคลอลอยาอมาแน่แอ่าใช่อันไหนเพ่อองเล่มาไปยอนจากเลนเพราะอยู่หามกาบาดาเลิเหลกาข้อใจบุหามบาบาูบิดเลมมาแน่องเล่มาจะกเลนเพราะนอเฮกูเลิเหลาข้อใจบุหา่บาตาใชกูอันนี้จะพลงกะอันไหนจะพลงกะอันไหนใช่อไมโนตูองเล่มาอยู่เฮกูเลิฟเล่านนอหามบาบากูดีจะพลงกะอันไหนลอยานมาแน่แน่ အဲဘယ <Are> uh, ်တေ What What ာ့ရအောင်ဆိုင်အနိုင်လေးကောက်ပြူမတန်းလွတ်ရိုးအမကူဘသားလက်ဖက်ခွက်ကြိုက်ဘူးဟမ္မဘကူပြည်လေးမနဲ့ကောက်ပြူမတန်းလွတ်နော်ဟေးကိုလက်ဖက်ခွက်ကြိုက်ဘူးဟမ္ဘကူရေဆလားစဖောင်းအနိုင်ဆလားစဖောင်းအနိုင်ဝိနဘသလုံဆိုင်အမေနောက်သူကောက်ပြူမတန်းလွတ်ရိုးခဲအေကိုဘသားလက်ဖက်ခွက်ကြိုက်ဘူးဟမ္ဘကူဒီ ฉลาดเฉพาะอันไหนเรายากในมอนเน่ฉลาดเฉพาะไงสายอันไหนเยออนเสียงไปอย่างจักรพันธ์อยู่เอามาโกบ้าดาและพลอกจักรพันธ์เข้าใจบ่เอามากูบ้าดีแล้วมันเนี่ยออนเสียงจักรพันธ์เนาะเฮะกูเลยพลอกจักรพันธ์เอามากูอีดีไลฟ์ฟลอมอ่ะฉลอมไลฟ์ฟลอมอ่ะฉลอมนี่นะดิซินะ ใช่อมือน uh. yeah. nah ้ต uh ูออนสั right ิอย you ู uh ่ามโกบาตาเละเพล็กก uhm. <that> ็ใจบูดูอํามบ้ากูดีไฟ้พลงราฉันลองรอยนในมันน่น่เออไม่นาเบอย่าใช่อายุน้ออูโลแทนสจะคลเย่ลไปทางควายยาวยาในมันแน่แน่อ่าใช่เอมือนตูจะคลเย่พลอยู่ปีมันลองที่ลองชาดูมาถ่ายอ้อนจะถ่ายมันแน่นอนว่าเราพอมาแน่หรออใช่อันไหนเลอะกาบยาโนจะกูวิและเล่เขไปดีเลมันน bla ka ja no anai bla sai anai ning ta sait don no chaku welap phlo kho pidi le mane ta sait don no ku welap phlo kho ta chai close ta chai close sai anai ther ong le ma no chaku welap phlo kho pidi le mane ong le ma no ku welap phlo kho chap phong anai chap phong anai sai anai li ကောက်ပြူမန်တွန်လောချက်ကိုဝီလက်ဖလောက်ကိုပီတိလဲမနဲ့ဝီလက်ဖလောက်နချက်လာချဖောင်းအနိုင်ကောက်ပြူမတ်တန်လွာချက်လာချဖောင်းအနိုင်ဆိုင်အနိုင်ရဲ့အွန်စီရင်တော့ချက်ကိုဝီလက်ဖလောက်ကိုပီတိလဲမနဲ့အွန်စီရင်နားကျကိုဝီလက်ဖလောက်ကိုလိုက်ဖလုံအားစလောင်းလိုက်ဖလုံအားစလောင်းဆိုင် เอยูน้อรถแทยสจากนล้ยเย่แล้วฝควายวิกิก่บายาวยาวเนี่ยมันเน่อ้ใ่เอ่อมันเนดพี่เปิดีปีกีปีกีชั้นเนี่ยเกาลยอะใครขัพไอยู่ใจเขาใจตาบ้ามัเนดูดยสิโลมัเนหรอเอ่อชะเขาโล่ใ่ะใช่มาดักคุทานํำเราดูหอมันเนหรอเอ่อแล้วแค่ดักคนไทายานนี่ยอ่างกัจุตลอดใช่ะใช่ส่ส่โอชนลาายมันเน่ชัะ